กระตุกเน็ตมันกระตุก
ของพี่ทำเป็นรายการอะไร
เป็น channel YouTube ไปเฉยครับเป็น Moto Big Bike Thailand นี่นะครับ
อ๋อแจ๋ว
งดถ่ายทอดสดก่อน <laughs> มาถ่ายธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวเน็ตหลุดเน็ตเจ๊ง
ทำจิตอาสาที่มอด้วยแถวคูบอนโอ้โหร้อนมาก
นี่นะครับ S1000rr ปี 2015 นะครับ แต่ละชิ้นนี่แพงมากนะครับ นี่ครับล้อนี่ยี่ห้ออะไรนะครับ
มาเชสเป็น
มาเชสนะครับ
ล้อของไอ้พวก MotoGP อ่ะ
MotoGP ใช่ป่ะ
ที่พวกลอสซี่พวกอะไร
อ๋อ เป็นล้อมาเชสนะครับ ที่ MotoGP ใส่นะ คู่นี้ประมาณ 110,000 นะครับ แล้วก็ เบรกหลังนี่เป็น Brembo นะครับ
อันนี้เป็นเบรกเดิมมาด้วย
อ๋อ เบรกเดิมใช่ไหมครับ
ใช่เบรกหน้าก็เบรกเดิม
เบรกดีไหมครับ
ดีครับถ้าเทียบเท่าก็คือเทียบเท่า M4
ที่เท่า M4 นะครับผม
ขนาดลูกสูบเท่ากัน
นี่ท่อฟูนะครับไดโวนะครับ เป็นท่อไทยแล้วก็
ฟูข้างหน้าเลย
ข้างหน้าฟูยาวมาถึงนี่เลยนะครับ
เอาไปดูได้เลยในนี่
นี่ครับ
DAIVO แล้วก็ Racing Shop
DAIVO Racing Shop นะครับ ฝากโปรโมท ชุดนี้ก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับ แค่ Kevlar ตรงนี้ แล้วก็ ชุดนี้ประมาณ 18,000 นะครับ Kevlar
18,000นี่คือถูกนะ
ถูกแล้วนะครับ อันนี้เขาบอกถูกแล้วนะครับ
ที่อื่นแพงกว่านี้อีก
ที่อื่นแพงกว่านี้ อันนี้ 30,000 ใช่ไหมครับ
ครับเป็นของเยอรมัน
ก็อันนี้ชื่ออะไรนะครับผม
ขายของนอยครับเพื่อนๆเรียกกัน
นอยใช่ไหมครับ
นอยไดโว
นอยไดโวเป็นเจ้าของไดโวเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เจอตัวจริงนะครับ เห็นท่อน้องๆใส่กันเยอะแล้ว วันนี้เจอตัวจริงนะครับ ขายท่ออยู่ นี่เป็น S1000 ปี 2015 นะครับ
มันจะมีโหมดอะไรเยอะมากเนี่ย
มีระบบไฟฟ้าค่อนข้างดีนะครับ พวกโหมด Racing โหมด Rain พวกนี้ครับ
ให้ดู
ครับ ระบบไฟฟ้านั่น
นี่อันนี้ก็จะเป็นโหมด
นี่จะเป็นโหมดนะครับ
มันจะกดคลิกโหมดแล้วก็จะต้องดูตรงนี้
คลิกโหมดแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ
นี่จะมีโหมดโชว์ขึ้นมาตรงนี้ว่ามี
เนี่ยครับ จะมีโหมด มี Rain Sport
user นี่คือตั้งเอง เวลาเราตั้งเองแบบ
Race Slick User แบบตั้งเองนะครับ
อยากได้แบบ ไอ้ traction control เท่าไหร่อะไรสะบัดอย่างเงี้ย
ครับ มี traction control เวลาเลี้ยวนะครับ เวลาโค้งนะครับ
นี่เป็นโหมด
กัน
rain โหมดฝนโหมดฝนมันก็จะประมาณว่าเรา
โหมดฝนนะครับ ล้อจะไม่ฟรีอะไร
ใช่ มันก็จะเปิด traction control เองแล้วพอเราบิดคันเร่งสุดๆเนี่ย
จะไม่ลื่นนะ
มันจะล้อจะไม่ไป
ล้อจะไม่ไปก็คือเหมือนล็อกอัตราเร่งไว้ถูกไหมครับ
ถ้ามีล้อมีอาการส่ายหรือว่า
ไม่ให้มันแรงเกิน
ใช่มันก็จะ อย่างเงี้ยตลอด
อ๋อ นี่ครับ
คือล้อมันจะไม่หมุน
ข้อดีของรถนะครับ
มันเอาไว้กันลื่นกันล้มแล้วพอเวลาเบรกเงี้ย ABS จะทำงาน
กันลื่นกันล้มเวลาขับฝนตก เต็มที่เลย
ใช่
เวลาเบรก ABS จะทำงานเต็มที่นะครับแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตเอาไว้แบบขี่ออกต่างจังหวัดจะประหยัดน้ำมันหน่อย
โหมดสปอร์ตนะครับ ขี่ออกต่างจังหวัดจะประหยัดน้ำมันนะครับ
race ก็ในสนามแข่ง
Race ครับ อันนี้ขับโหดนะครับ โหมดนี้มันเป็นไงบ้างครับ โหมดนี้แบบ
โหมดนี้ก็แบบมัน feel มันก็เหมือนแบบรอบมันจะมาจัดกว่า
รอบมันจะจัดกว่านะครับ
แต่ที่ผมขี่ประจำเลยก็คือ slick เลย
slick นี่เป็นยังไงนะ
ก็คือเปิดหมดทุกอย่างม้ามาเต็ม
มาเต็มทุกอย่างเต็มหมด
พวกอันอื่นมันจะกักไว้คือรอบ
อ๋อ slick นี่คือโหดกว่า race อีก
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเวลาขี่ปื๊ดบางทีเรายก
เกียร์หนึ่งนี่ขึ้นความเร็วเท่าไหร่นะครับ
145 150ได้มั้ง
145 150เกียร์หนึ่งนะครับติ๊ก
ครับเกียร์หนึ่ง
ลากเกียร์หนึ่งประมาณ 140 นะครับฟูตเดียวแซงทุกคันนะ
เกียร์หนึ่งยาวๆแล้วก็นี่ตัวนี้จะพิเศษตรงนี้เวลาปุ่มอันนี้เขาเรียกว่า
นี่นะครับ
heat grip มันเอาไว้เวลาเราขี่ออกต่างจังหวัดอากาศหนาวๆ
อากาศหนาวๆนะครับจะเป็นความร้อนอยู่ข้างในนี้อ๋อ
มันจะมีขดลวดอยู่ข้างใน ใช่
อันนี้บ้านเรามันร้อนอยู่แล้วนะ
เผื่อหน้าหนาวขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันตรงนี้ก็ไม่
โอ้มีปุ่มเต็มไปหมดนะครับ
อันนี้ ABS ปุ่มเปิดปิด ABS Traction Control
เปิดปิด ปกติเราจะปิดตอนไหนครับตอน
ตอนเนี้ยตอนแบบอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นเตือนก็กดค้างปุ๊บมันก็จะปิด
อ๋อปกติเราก็น่าจะต้องใช้ตลอดหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่แต่ผมเปิดตลอดผมเป็นคนเบรกหนัก
เปิดตลอด เบรกหนักโอเคครับ
แล้วแบบบางทีมันล็อกไง
และอันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้คือcruise control
Cruise Control
เอาไว้สำหรับล็อกความเร็วเวลาออกทริปยาวๆแบบ relax มือครับเปิดมาปุ๊บแล้วก็เข้าที่ตัวเนี้ยดันไปข้างหน้า
เวลาออกทริป ดันไปข้างหน้าทีเดียว
ครับสมมุติขี่80เงี้ยมันก็จะล็อกความเร็วที่80
ถ้าเราผ่อนก็ผ่อนได้
ผ่อนไม่ได้แต่
ผ่อนไม่ได้คือมันจะล็อกไว้เลย
ก็คือใช่ล็อกไว้80แต่เวลาเราจะยกเลิกมันเนี่ยคือแตะเบรกแค่เนี้ยแตะเบรก
แล้ว แตะเบรกมันก็จะยกเลิกเลยเบรกเท้าได้ไหมครับ
ใช่หรือว่า ได้หมดเลย
ได้หมดเลยอ๋อคือ
ใช่หรือว่าจะมากดปุ่มตรงนี้ยกเลิกก็ได้
เจ๋งนะอันนี้ครับดันสมมติเราดันอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
เราก็ต้องกดก่อนทีนึงปุ๊บล็อกความเร็วเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่กดไปข้างหน้า ใช่เราขี่อยู่80อย่างเงี้ยเราจะ relax มือแล้วก็กดไปข้างหน้า
เราเมื่อยมือนะครับแล้วเราก็ปล่อยไม่ต้องกำคลัตช์แต่เวลาเราจะเบรกมันก็จะตัดเอง
แล้วก็พอ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเวลาเราปรับความเร็วว่าจะ80หรือจะเท่าไหร่
อยู่ที่คันเร่งก็สมมติมือเราบิดอยู่ที่เท่าไหร่ก็
อ๋อคือเราบิดก่อนแล้วก็เรากดดันนี้แล้วก็ล็อกเลย
ใช่ อ่า
2 step
ใช่เยอะ
แจ่มนะครับมีระบบอะไรอีกนะครับ
มีอีกเยอะเลยเล่นยังเล่นไม่หมดเลย
มีทริป จับทริปว่าทริป
ใช่
A ทริป B อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันจะขึ้นที่หน้าจอหมดเลยถ้าเวลากด
นี่ครับเป็นระบบดิจิตอลเหมือนทริป
เนี่ยทิป นี้ผมขี่มา20
ขี่มา20กิโล
อันนี้ค่าเฉลี่ย
เอเวอเรสต์น้ำมันนะครับ ODO ขับมากี่โลแล้วครับ
14,000อันนี้ก็น้ำมันที่สามารถขี่ได้อีกกี่กิโล
14,000 โอ้โห โอเคครับนี่ครับ เรามีอะไรอีกนะครับ
แล้ว โอ้มีเยอะเลย
เยอะเลยเหรอครับโอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็จะมีตั้งค่าพวกเกี่ยวกับสนามแข่งอะไรล็อกรอบออกตัว
เกี่ยวกับสนามแข่งล็อกรอบออกตัวอะไรอ๋อรอบมียกล็อกรอบยกล้อไหมครับ
แล้วก็ ไม่มี
ไม่มีถ้ามีแบบบิดปุ๊บล้อยกเองอะไรเงี้ย
<laughs> มันจะมีแบบออกไปแบบเราบิดสุดเงี้ยแต่มันจะอื้อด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 ื้อพอปล่อยคลัตช์มันก็จะอื้อใช่
ก็คือแบบเหมือนมันกอคลัตช์ไว้แล้วก็พอปล่อยมันจะไม่ยกไม่อะไรอ๋อแล้วเวลาเขาแข่งแดกเขาใช้โหมดนี้กันไหมครับ
ใช่ใช่เหมือนรถยนต์ ส่วนใหญ่ใช้มือจะไวกว่า
ใช้มือจะไวกว่านะครับ
ใช่ใช้อันนี้มันเอาไว้ขำๆมันก็จะแบบในสนาม
ขำๆนะครับ
พวก circuit อ่ะมันจะจำกัดความเร็วใน pit lane อะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีปุ่มที่ว่าล็อกความเร็วอีกเยอะเลย มันจะดังตึ๊ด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 
นี่ครับรอบคันนะครับ ชื่อคุณนอยนะครับ
น้อยได้โอ้
นอยไดโวครับ อันนี้ทำไฟมาหรือเปล่าครับเปลี่ยนไฟมานะครับนี่ครับรถตำรวจเลย
ใช่ไฟผมจะเป็นเด็กแว้นหน่อย บ้านยัดซ้ายบ้าน
<laughs> ขับมาคิดว่าตำรวจ
สายแว้น
เดี๋ยวนะครับมีโทรศัพท์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมรับสายแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะหญิง แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วก็ตัวนี้จะมี shifter มาให้
Quick Shifter นะครับ Quick Shifter นี่เราบิดค้างเราก็ตบขึ้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่งัดปักปักปักขึ้นอย่างเงี้ยเลยแล้ว
งัดปักปักปัก อันมันคือตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่นี่คือตัวนี้เลย
อันนี้คือของเดิมเลย
ใช่ครับแต่
อ๋อ
ไอ shifter ทั่วไปเนี่ยมันจะเตะขึ้นได้อย่างเดียวแบบเวลา
อ๋อนี่ตบลงได้ด้วยเหรอ
ตกลงได้ด้วย
Quick Shifter ตัวนี้
เราไม่ต้องยกคันเร่ง
ไม่ต้องยกคันเร่งนะครับ
ไม่ต้องยกคันเร่งไม่ต้องกำคลัตช์
แล้วตบลงนี่ก็คือไม่ต้องกำคลัตช์แต่ว่ามันจะอื้ออื้อมาเหมือนเดิมอ๋อก็ต้องกะความเร็วรอบด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ก็ใช่แต่บางทีผมก็จะปล่อยมือปุ๊บเราก็กดลงเลย
อ๋อปล่อยมือแล้วก็ตบลงได้เลยนะครับแล้วมันดึงไหมครับ
ปล่อยคันเร่ง
Engine Brake
ก็อยู่ที่รอบอ่ะถ้ามาจัดๆมันก็ดึงปกติอยู่แล้ว
อยู่ที่รอบเราก็กะเอาเนาะ อ๋อ แล้วเวลาเราขับเวลาเราตบเกียร์ลงเนี่ยมันสะบัดบ้างไหมรถแบบเวลาเร็วๆ
ไม่ ไม่มี
มันมีระบบกันไหม
มันก็มี traction แต่
มี traction control นะครับ
ถ้า ปิด traction อ่ะมันก็มีอาการนิดหน่อยไม่ได้เยอะ
อาจจะตูดปัดถ้าถนนลื่นอะไรอย่างนี้
ไม่ถึงกับปัดนิดเดียว
ไม่ถึงกับปัดเนาะ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับคันนี้
แบบไปนิดนึง 190
190 กิโล
น้ำมันเต็มถัง
เติมน้ำมันเต็มถังกี่บาทครับ
193 เบนซิน400
เบนซิน 400
แก๊ส 95 350 300 ประมาณเนี้ย
แก๊ส95 350 ครับ ขับได้กิโลนะครับเต็มถัง
ถ้าเป็นรถยังไม่จูนมันจะขับได้อยู่200กิโล
อ๋อยังไม่จูนได้200 กิโล 210กิโลนะครับเต็มถัง350ถึง
210 กิโล แต่อันนี้จูนมาแล้วบางทีมันก็หายไปนิดนึง
400 ก็ตก 2กิโลกว่า บาทหนึ่งเนาะใช่ปะ
แต่ว่าแบบ
นี่เป็นโซ่แต่งนะโซ่
ถ้าซัดนี่ก็คือขี่ได้โลดิ100โล
100โลนะถ้าซัดนี่คือความเร็วเท่าไหร่ครับ
200 up
200ขึ้นนะครับ
คือน้ำหนักเลย
เดี๋ยวนะโทรศัพท์ นี่ครับ เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะขอเวลา5นาที
ไม่เป็นไรหรอก
แป๊บนึง
เอาไว้สามเอง
อัด S1000 อยู่
เดี๋ยวเนี่ยมาสามนาทีแล้ว
นี่นะครับหมวกร้านนี้ครับสีแจ่ม หมวกให้ดูหมวกครับ
ก็บอกว่า
ไลท์อไบนะครับผมอยู่ร้านไลท์อไบตอนนี้
มันไกลไหมลงทุน
อันนี้นะครับเช็คระยะ
งานมันเล็กใช่ไหม
1,000 โลนี่เขาฟรีให้ใช่ไหมครับ
ถ้าที่ศูนย์เขาฟรีให้เลย
ที่ศูนย์ฟรีให้นะครับเช็คหลังจากนั้นเช็คเล็ก 6,000 โลนะครับค่าใช้จ่ายประมาณ เกือบหมื่นนะครับแล้วก็เช็คระยะใหญ่ 12,000 กิโลค่าใช้จ่ายก็ประมาณหมื่นกว่าบาทถึง 20,000 ได้ไหมเนาะ
อืม
ประมาณหมื่นกว่าบาทถึง 20,000 นะครับ
ตอนแบบตั้งวาล์วตั้งเครื่องอะไรใหม่อะไรเงี้ย
ตั้งวาล์วตั้งเครื่องแล้วนี่ประกัน ทำทุกปีไหมครับ
ประกันทั้งปีครับเพราะว่ารถพวกนี้เวลา
ปี ประกันชั้นหนึ่งนี้เท่าไหร่นะครับ
25,000
25,000 นะครับ
ล้ม
มีค่า excess อีกไหม
ค่าไอเซฟ 30,000
ค่า excess 30,000 นะครับ
เจ็บมากเจ็บน้อยก็30,000
แต่ล้มทีนี้ก็ซ่อมเป็นแสนนะ
ใช่ครับก็ถือว่ายังคุ้มอ่ะ
ทำประกันไหมนะถ้าจะออก S1000 หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ นี่ได้ขับเร็วสุดๆนี่ประมาณเท่าไหร่ที่เคยขับครับสอง
มันไมล์มันล็อกที่299 แต่ว่ารอบมันยังเหลืออีก1,500 มั้ง
ไมล์มันล็อก 299 โอ้แต่รอบนึงเหลืออีก 1,500 นะครับ
น่าจะได้300อัพอยู่แล้ว
น่าจะได้ความเร็ว300อัพนะครับ
มาดูในคลิปมัน320
มาอีกคันแล้วนะ นี่ครับ หล่อเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอัดคลิป <laughs> ไปไหนมาครับ
เข้าไปหาอาจารย์มา
อ๋ออันนี้หมวก
นี่ยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วเนี่ย
ใช่เป็นนักศึกษาอยู่
น้องนอยนะครับ
เจ๊ดี
สายบันเทิงนะครับเนี่ยครับสายยกครับสายยก
รอด้วย
เกียร์หนึ่งนี่ลากถึง 140เลยนะครับคันนี้
พี่บอล ผมหัวเทียนใช้ของอะไรนะ
ปกติยกล้อถึงเกียร์ไหนนะ
ผมยกขึ้นเกียร์สองเกียร์สามครับ
อาจารย์ดีกว่า
เกียร์สองเกียร์สามก็
เพราะว่า เกียร์สองเกียร์สามก็ 200แล้ว
คนละหัวกับที่อาจารย์ไอ้นั่นนะ
200 กว่าแล้ว
200 แล้ว
ที่อาจารย์ให้ดูนั่นอะไรนะ
ก็น่ากลัวแล้ว
แล้วเวลาฝึกไปฝึกยกยังไงอ่ะ
ที่เที่ยงอะไรนะ
อืม
อิริเดียมใช่ไหม
จริงๆแล้วผมขี่มาตั้งแต่รถเล็กอ่ะซีซี
โอ้
อ๋อขี่ตั้งแต่ CC
เบอร์ 3
250
250
คือผมขี่เรียนด้วยเข้าคอร์สเรียน
คงต้องใช้
เข้าคอร์สเรียนด้วย
เบอร์ 9
เข้าคอร์สแข่งสนามคอร์ส track day อะไรเงี้ย
อ๋อคอร์สแข่งสนามแล้วก็
9 เบอร์อะไร
ใช่มันก็เลยรู้สึกว่ามันชินกับรถแหละ
มันชินกับรถละแล้วก็ช่วงฝึกแรกๆนี่คือฝึกในถนนเลยใช่ป่ะ
ใช่ในถนนก็คือองศาก็แบบมายกแบบความเร็วมันจะง่ายหน่อยแบบยกมาไม่ต้องตั้งมากแต่ทีเนี้ย
อ๋อแล้วก็ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งนี่ลากบดคันเร่งก็คือลอยเลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ลอยเลย
เขาใช้ของอะไรไม่รู้
มันก็จะง่ายแต่ว่า
หัวเท่าไหร่
อืมบอกว่าไง
แต่เวลาจะฝึกยกยาวๆก็คือลองแบบยกลากแค่สั้นๆก่อนอย่างนี้ใช่ป่ะ
เรื่องใช่ไหม
ใช่ครับเราเริ่มจากสั้นๆมันจะ
แล้วก็จะได้อย่างนั้นก่อนแล้วก็
รู้มันจะบอกว่าเป็นจังหวะเหวอ
จังหวะเหวอเหวอเหวอ
ใช่พอยกขึ้นมาปุ๊บมันจะเหวอก่อนพอเราชินตรงจังหวะเหวอแล้วอ่ะมันจะมีจับ
แล้วนี่ตอนนี้ อืม มันจะเริ่มรู้แล้วว่าขนาดไหน
ว่ามันขึ้นมาต้องขนาดนี้เราต้องหยุดแล้วค่อยกอคันเร่งต่ออะไร
กอคันเร่งกระแทกคันเร่งเอา
ใช่
ให้มันไปแล้วปกติยืนบ้างไหมครับ
ยืน
ยืนด้วยนะครับผม
ยืนเกียร์สองถ้าคนเดียวก็ยืน
ยืนที่ยืนนี่คือให้ทรงตัวด้วยใช่ไหมหรือว่า
ถ้ายืนปุ๊บมันจะองศาจะตั้งขึ้นอีก
เท่ดี อ๋อองศามันจะตั้งขึ้นอีก
แล้วทีนี้มันจะยกได้แบบไกลขึ้นอีก
จะยกได้ไกลขึ้นอ๋อ
เพราะว่าความเร็วมันจะช้าลง
แล้วจังหวะเปลี่ยนเกียร์นี่เราจังหวะเปลี่ยนนี่เรากระแทกพอผ่อนปุ๊บเราเปลี่ยนเกียร์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ quickshift มันเตะเข้าได้เลย
อ๋อคือไม่ต้องกำคลัตช์ลืมไปเป็น
ปักเข้าได้เลย
quick shifter นะครับ
ก็กออยู่ก็
กออยู่แล้วก็แตะขึ้นแล้วมันหงายไหมครับ
เข้าไป ไม่พอจะหงายมือเราธรรมชาติมันจะงอลงอยู่แล้ว
อ๋อมันไม่ได้แรงขนาดนั้น โอเคนะครับ นี่ครับ
มันจะยากตรงเลี้ยงนี่แหละเพราะมัน พอยืนขึ้นปุ๊บล้อมันล้อเดียวไงมันก็จะคงเคงคงเคงอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเรารู้สึกเริ่มทรงตัวไม่อยู่ก็รีบเอาลงใช่ไหม
ใช่ครับมันรู้ของมันเองอ่ะ
อืม
ส่วนมากจะแบบคนที่ทำเกิน
ใช่ครับ
limit อ่ะ ก็จะล้ม
ยอดครับ
ตัวนี้จะเป็นโช้คไฟฟ้าหน้าหลังด้วย
โช้คไฟฟ้าหน้าหลังนะครับ
มันจะสามารถปรับบนจอได้เลยความนิ่มความ
แล้วก็ ปรับ
แบบ พอเวลาจ้ำลงเนี้ยเราจะคืนตัวค่าที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นโช้คไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับซื้อมาตอนแรก
หลักๆก็จะ
มีไหม
เป็น
ราคานำเข้าเนี่ยมันจะอยู่ 1,100,000
อ๋อตัวนี้ตัว
เบอร์เดียวกัน เบอร์เดียวกันนะผมจะไม่ต้องไป
US ใช่ป่ะ
ตัวนำเข้ามา1,100,000แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวประกอบไทยแล้ว
ตัวไทยใช่ป่ะอ๋อประมาณ 840,000ย้ายฐานการผลิตมาไทยแล้วนะครับ BM
อยู่ 840,000 ใช่ถือว่าคุ้มแต่ว่าไม่ใช่ว่านำเข้ามาแล้วกับไทยไทยไม่ดีนะ
ที่ก็ฝาก
ไทยก็เหมือนกับของนอก
ใช่เหมือนกันแต่แค่ต่างคน
แค่แบบนำเข้าชิ้นส่วนอะไรมาเป็นชิ้นแล้วมาประกอบในไทย
ใช่ครับ แค่ช่างประกอบคนละคน
ท่อ
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
น้ำมัน
ขับมาโดยรวมเป็นไงครับคันนี้
ไปรับไอ้หนุ่มเนี่ยนะ
ผม
เคยขับ 2013ไหมครับ
อย่างนี้ไม่น่ามีขายใช่ไหม
ยังเลย
ยังเนาะ 2013 อยู่นู่นนะครับ
อืม
ผมขี่ CBR 1000มาก่อนนะเนี่ย feel ของ CBR 1000มันจะเป็นแบบพับพับง่ายๆ
แล้วก็สายรัดข้อธรรมดา
เวลาเลี้ยว โค้งจะพับง่าย
เลี้ยวโค้งง่ายกว่า
อือฮึหน้ามันจะสั้นเนี่ยเวลาเลี้ยวเลี้ยวจะรู้สึกสนุกกว่าคันนี้
สนุกอ๋อ CBR 1000จะเลี้ยวอะไรสนุกกว่า
ถ้า ใช่มันจะ smooth พอเปิดคันเร่งออกไปเนี่ยมันจะแบบปื๊ดออกไปแต่อันนี้มันจะแบบถ้าเราเปิดแรงปุ๊บมันจะ
เฮ้ยไอ้หัวเทียนพี่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม เออไม่ใช่
เปิดแรงปุ๊บกระชากเลยใช่ไหมครับ
ปื๊ดอย่างนี้เลยใช่
ม้ามันเยอะกว่า
แล้วพออยู่ในโค้งเนี่ยมันจะมีอาการแบบสะบัดนิดนึงเพราะว่า
เบอร์อะไรไม่รู้พี่
ตรงนี้สะบัดนิดนึงนะครับ
เก้าป่ะ
มันไม่ใช่เชิงสะบัดแต่ว่ามันจะแบบโยกแบบ
เหมือนมันจะปัดใช่ปะ
ใช่มันเหมือนแบบ ดิ้นดื้อๆอยู่
เท่าไหร่
อ๋อมันจะสะบัดสะบัดอย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรอะ
นิดนึง ใช่เพราะว่ารถมันเบา
รถมันเบาอ๋อ
แล้วตัวผมเบาด้วย
ตัวเบาด้วย
ท้ายมันก็เลยเบามันไม่มีน้ำหนักกดลงไปไง
ท้ายมันก็เลยเบาเข้าใจแล้วครับ
เออไหนไหนเปิดไปแล้ว
โซ่แต่งนี่โซ่ของอะไรนะครับ
โซ่ของ RK ครับ
RK นะครับ
สเตอร์ของ A-Frame
สเตอร์ของ A-Frame นะครับ
ผมไม่แน่ใจถ้าเบอร์เก้า
ล้อนี่ก็ 100,000แล้วนะครับ
ที่จริง ที่จริงก่อนหน้านี้ผมใส่ล้อสีน้ำเงินผมเลยเอาโซ่เป็นสีเขียวให้มันตัดกัน
โซ่สีเขียวอ๋อ
แต่ทีนี้พอเปลี่ยนมาสีทองยังไม่เปลี่ยนโซ่เลย
มีอะไรแนะนำสำหรับน้องๆไหมเผื่อใครสนใจออก
ต้องถามว่า อยากชอบแบบไหนอ่ะแบบงบประมาณเท่าไหร่อะไรนี้ถ้าเริ่มต้นแรกๆผมก็แนะนำเป็น
อ๋อครับ
R3 กับ Ninja 300
นินจา300กับ R3 Z300 ก็โอเคใช่ไหม
Z300 ก็เหมาะใช้ในเมือง
เหมาะใช้ในเมืองนะครับอันนี้ซอกแซกในเมืองได้ไหมครับ
โอ้โห
ลำบากไหมครับ
<laughs> สุดยอด
สุดยอดเลย
ลำบากมากเพราะมัน
รถติดๆนี่
หนักอ่ะแขนมันหนักราคาผมสั้นเลย
มันหนักใช่ไหม
ไม่ถึง
ขาสั้นสูงไหมครับรถ
มันต้อง เนี่ยผมสูง 160อ่ะ
นี่ครับสูง ของน้องนอยสูงเท่าไหร่นะครับ
ก็ปลาย 160
160นะครับนี่ครับใครบอก160ขับไม่ได้นะครับนี่ครับดูเป็นตัวอย่างนะครับ
มันจะปลาย
ไป
แต่พอจับ balance รถได้แล้วอ่ะมันจะรู้สึกว่าเบา
ถึง เนี่ยครับพอจับ balance ตั้งตรงมันก็เริ่มเบาแล้วพอขับปุ๊บมันก็เบาไปละ
ใช่แต่ถ้าเราเอียงอยู่เนี้ยเราจะหนัก
เราเอียงอยู่ก็จะรู้สึกหนัก
แต่ถ้าให้มันคงจะใช้ยืนแบบ
ใช้ยืนข้างหนึ่ง
ตัวมาฝั่งนี้ใช่
เบี่ยงตูดลงมาเอาอย่างนี้เนาะ นี่ครับสูง 160 นะครับ
สำหรับคนตัวเล็กขี่
ขับ S1000 นะครับ มีน้อง
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ๆถามมาเยอะ รถนี้เบาะเดิมนี่สูงขนาดนี้เลยใช่ปะ
ใช่ครับ จริงๆมันก็ปาดได้แหละแต่ว่าถ้าปาดแล้ว
ปาด แต่มันจะไม่สวยใช่ปะ
อ่ะถ้าคนขับอ่ะจากก้มๆอย่างเงี้ย
มันจะกลายเป็นนั่งเป็นสปอร์ตไอเป็น naked ไปเลย
จะเป็นอย่างเงี้ย อ่า ใช่มันจะท่าไม่สวยผมก็เลยต้อง
นะครับก็ต้องเบาะค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ
จำใจยอม แล้วตัวนี้มาให้จากเดิม
จากเดิมนะครับ
จากศูนย์อ่ะ
จากศูนย์มาอย่างนี้เลย
ไม่มีเบาะ
ไม่มีเบาะ
ไม่มีเบาะไม่มีพักเท้าต้องซื้อแยกอีก
ไม่มีพักเท้าซื้อแยกอีกแล้วครับ
ซื้อแยกอีก28,000สองฝาเนี่ย
ใครมีแฟนนี่ก็มีเบาะไม่มีใช่ปะ
เบาะไม่มีผมโชคดีที่ว่าตัวเล็กแฟนนั่ง
อ๋อของเดิมนี่ไม่มีเบาะเลยเหรอ
ไม่มี ทำมาให้เป็นสปอร์ต
แล้วมันเป็นอะไรของเดิมมันเป็น
เนี่ยเป็นไอ้นี่เลย
ไอ้นี่เลย
ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือของเดิมเลย
ใช่แต่ผมทำสี
ส่วนแต่เราพักเท้าอ่ะ
เท้าก็ไม่มี
ก็ไม่มีให้ด้วย
ใช่
กะไม่ให้ใครซ้อนนะครับ <laughs> อยากมีสาวมาซ้อนก็ต้องไปหาซื้อ <laughs> พักเท้านี่เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ มันคู่กัน28,000อันนี้ก็อย่างละ
ประมาณ นี่ครับคู่กัน 28,000นะครับ
ประมาณ9,000
อย่างละ9,000นะครับประมาณนะครับ
อันนี้พอจับ balance รถได้แล้วมันก็จะเบาอ่ะ
เนี่ยพอจับ balance ได้ก็จะเบาครับ
จะโยกเลยสบาย
เนี่ยครับจะโยกสบายแล้ว
ขาข้างหลัง
ครับผม ขอบคุณนะครับ
เข็นผมเข็นมือเดียวได้
เบา เข็นมือเดียวได้นะครับเนี่ยครับ
มันรู้จุดแล้วอ่ะ
มันรู้จุดแล้วนะครับ นี่สายยกน้ำปกติยกเกียร์1แล้วก็เกียร์ไปเกียร์2เกียร์3นี่ถูกปะ
ใช่พอขึ้นมา ตื้อตื้อต่อนี้เลย
อ๋อปกติกระแทกคลัตช์เอาอย่างนี้ใช่ปะเกียร์1แล้วกระแทกขึ้นหรือว่า
ถ้าเกียร์หนึ่งไม่เลย
กระดิ่งเกียร์1 แค่บิดขึ้นใช่ไหมครับ
เกียร์หนึ่งมาคือกดลงไปอย่างนี้ขึ้นเลย
กดลงไปแรงๆขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อเกียร์ข้างบนเอา
ใช่ ตัวนี้จะเป็น ใช่แล้วตัวนี้จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าด้วยถ้าพี่จับดูมันจะรู้สึกว่ามันเบากว่าคันเร่งปกติ
โอ้ยนุ่มมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
แบบสบายมากเลยอะ
อือฮึ
เบรกก็ไม่แข็งมากนะครับ
เบรกมันจะเป็นการดูดมากกว่า
เป็นการดูดนะครับเนี่ยครับ
ถ้าเรากำมาอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะเบรกปึ๊กมันก็จะล็อกครับแต่เนี้ยมันจะเป็นอาการที่ว่าค่อยๆดูด
ล็อก
แบบดูดกับจานเบรกอะมันแบบนุ่มๆใช่
ค่อยๆดูด ค่อยๆแบบ อ๋อค่อยๆค่อยๆดูดให้มันนุ่ม
มันจะไม่แบบจึ๊กซะทีเดียว
แล้วเรื่องความร้อนรถนี่มีบ้างไหมครับแบบขับนานๆร้อนๆแบบ
ถ้าขี่ในเมืองถ้าไม่ใส่อันเนี้ยขาไหม้เลยครับ
ถ้าไม่ใส่อันนี้ขาไหม้นะครับ
เพราะว่าตรงนี้ร้อนมากนี่ขนาดจอดนานนะพี่ลองจับดู
คลัตช์นุ่มนะครับ อุ้ยร้อนมากเลยนะครับ
ครับถ้าไม่ใส่อันนี้คือขาพองขาพองๆไปแล้วตรงเนี้ย
อุ้ย ถ้าไข่ขาสั้นขับนี่โดนตรงนี้นี่จากเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าใส่คาร์บอนแล้วใส่ขาสั้นขี่ได้
แล้วของเดิมมันเป็นยังไงนะตรงนี้
เป็นเฟรมรถเลยครับ
เฟรมรถแล้วมันร้อนไหมครับ
เฟรม ร้อนครับ
ร้อนโอ้โหนี้ใครใส่ขาสั้นขับได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
พองเลยครับ
แต่กางเกงยีนโดนนี้ก็
อุ่นๆนะ
อุ่นๆเนาะ <laughs> หน้าหนาวอาจจะดีนะครับโอเคครับขอบคุณ น้อยมากนะครับ ที่มา ขอบคุณมากครับ
ฝากเพจท่อด้วยไดโว่ซิ่งช็อป
ครับ ใครก็อุดหนุนกันได้นะครับท่อไดโว่ครับผม
มีทุกรุ่น
นอยไดโว่มีทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่น 300 ถึงตัวพันนะครับผม
ตั้งแต่300ถึงตัวพันเลย
ครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอเค